เย้ แบมแบมยูคยอม เย้ ไฮ ค่ะแล้วก็ไปจัดมาด้วยความไวแสงนะคะ ก็คือรีบไปซื้อเลยนะคะ ได้มาสองอัลบั้มนะคะ ก็คือให้พี่เราหนึ่งอัน แล้วก็เราหนึ่งอันนะคะ ก็คืออัลบั้ม Point of View You นะคะ โอเคไปเปิดกันเลย เขาบอกว่าอัลบั้มดีมากนะคะ ซึ่งมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะคะ เนาะ จริงๆคือแบบเห็นเขาไปไปดูเอ่อ stage ของ Yugyeom กันที่ร้านออมมาของ Yugyeom ใช่ไหม แต่ว่าคืออยากไปมากแต่ว่าคือเราไม่ว่างเลยก็เลยไม่ได้ไปอดเลยนะคะ โอเค แกะมาแล้วนะคะ นี่ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าปกนะคะ ปึ๊บ อันนี้เขาเขาบอกว่ามันเป็นชื่อดอก Calla Lily นะคะ Calla Lily ค่ะ อันนี้ก็เป็น photobook นะคะ โอ้ย โอเค ดีมาก โอเค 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 อ๋อ Oh my god โอเค โอเค เอาเป็นว่าดีมากนะคะ นี่เปิดต่อมา ก็เป็น โอเค อุ้ยมันแกะยังไงอ่ะ อ๋อ นี่อะค่ะ จริงๆมันต้องแกะตรงนี้แต่ว่าเราไม่อยากแกะนะคะ เอาเป็นว่าทำอย่างนี้ เป็นโปสการ์ดตัว Oh my god Oh my god โอเค ดีมาก โอเค เราชอบดอกไม้มากเลยนะคะ ดีมาก ข้างหลังก็เป็นเพลงนะคะ ดีมาก ดีมากจริงๆ ดูดิ เป็นรอยปะด้วยแบบเราสามารถแบบฉีกออกได้ ดีมาก โอเค ต่อไปก็เป็น อันนี้ก็เป็นซีดีนะคะ นี่อยู่ในซองแบบนี้ อ๋อ น่ารักมาก คือดีมาก จริงๆดีจริง แล้วก็ โอ้ โอ้ ทุกคนดู เอา คือมันดีมากแก ดูนี่ โอ้โอเค โอเค เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร pop up ใช่ปะ ใช่ใช่ pop pop up card นะคะ ทุกคนต้องซื้อแล้วป้าแบบเนี้ย ทุกคนคือแบบบั้มแบบดีมากดีมากๆจริงๆนะคะ คือเราชอบความดอกไม้ด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็คือ บอกได้เลยว่าแบบโอเค Yugyeom จริงๆอ่ะเออแล้วคือบั้มไม่ได้ดีอย่างเดียวนะคะ เพลงก็ดีมากๆเลยนะคะ ดีดีทุกเพลงเลยนะคะในอัลบั้มก็คือทุกคนอย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ AllYourFalt นะคะ หรือว่า นิชันโมเชียนะคะ อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย